ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็บอกยาก
แล้วตอนนั้นนายได้คะแนนวรรณกรรมสูงๆแบบนั้นได้ยังไงเรียงความคะแนนเต็มนี่ฟลุกเหรอ
ข้อสอบมันง่าย คำถามของเธอ ยาก
ยากที่ไหนกันน่ะ
ฉันเขียนมาสิบปีแล้วแต่เพิ่งจะได้เริ่ม มันยากนะ
ไม่คุยด้วยแล้วฉันจะออกไปแล้ว
ได้
คุณกับสามีรักกันดีจริงๆนะคะ แยกกันแป๊บเดียวก็โทรหากันแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้กองลู่ กุ้ยเสี่ยวมาตรวจครรภ์ที่นี่ตั้งหลายครั้ง นานๆจะมีคนมาด้วยนะครับ
ทำอะไรอ่ะรังแกสามีใช่เหรอ
รังแกที่ไหนกันเล่าจะแค่พูดเรื่องจริง ว่าแต่เรื่องการตรวจครรภ์ได้บอกเขาหรือยัง
ก็บอกไปบ้างแล้ว รีบไปตรวจคนไข้เถอะหมอสวี
ได้
มีเรื่องอะไรเหรอ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
จริงจังนะ
คือว่าฉันน่ะเลือดจางมาตั้งแต่เด็ก หมอจ่ายยาบำรุงเลือดให้ฉันแล้วและฉันก็ยังกินอยู่ฉันก็เคยบอกแล้วนี่ หืม ถ้าห่วงฉันก็ทำตับผัดไฟแดงให้ฉันสิผัดไฟแดงนะ
ว่าต่อ เธอยังพูดไม่หมด
ไฮโมนไทรอยด์พร่องอันนี้ก็เคยบอกแล้วหลายคนตอนท้องก็เป็นแบบนี้มันเรื่องปกติฉันเองก็กำลังกินยาอยู่ อีกอย่างทุกครั้งเวลาตรวจเลือดหมอเองก็คอยดูอยู่แล้ว ลู่เฉิน นายดุแม่ของลูกอยู่นะ
เพิ่งแต่งงาน ก็เรียนรู้จะพูดแต่เรื่องดีๆนะ จากนี้เธอคงยิ่งเอาใหญ่
ฉันรับมือเองได้ฉันจัดการได้เนาะ แต่ฉันชอบเห็นนายโกรธนะ มันยืนยันว่านายแคร์ฉัน
ไม่เห็นต้องยืนยัน
ทำไม ถือว่าตัวเองสูงใช่ไหมฮะ
เจ็ดเดือนต่อมา
路炎晨 ภารกิจลับนายรู้กฎดี ที่นายต้องทำตอนนี้คือกลับฉีหนิงไปเงียบๆฝึกในหน่วยสวัสดที่ฉีหนิงตามปกติสักสองสามวันจากนั้นออกเดินทางไปที่หมายจะมีรถไปรับ และมอบหมายภารกิจกับตัวตนใหม่ให้บนรถนะ
รับทราบครับ
เวลาไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับนายลงมือมีอะไรต้องไปทำก็จัดการให้เรียบร้อยนะ
รับทราบครับ
ผู้กองลู่
ผู้กองลู่
ผู้กองฉิน
เพิ่งเลิกงานเหรอ
ครับแล้วนี่
ภารกิจจะอยู่สองสามวัน
อันนี้ผมเอง มา
รูปนี้เหมือนเขากำลังแคะจมูกเลย อย่าคิดว่าน่าชังนะ หมอบอกว่าสัดส่วนใบหน้าดี หน้าตาก็ดูดี อืม แค่ไม่รู้ว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงกันแน่
ฉันเองก็เคยเป็นพ่อแต่ทำไมไม่เห็นเห่อเท่านายเลยก็เด็กน่ะพอเกิดมาฉันก็คิดว่าสนุกมากเลย แต่ตอนก่อนคลอดเนี่ย ฉันเนี่ยไม่กล้าจับท้องเมียเลยนะ เพราะเด็กจะขยับไปขยับมา อ้าวจะไปไหนอะ
โทรศัพท์รีบโทรตอนยังโทรได้
เรื่องนี้ตลกมากเลย ต้นโหรบอกฉันว่า ที่จริงตอนที่เธอกับเขาเจอกัน เธอก็เคยถามชิมิงอุยว่าอย่างนี้ ฉันคิดว่าพวกเราลองคบกันดูได้ คุณเห็นด้วยไหม <laughs> เธอบอกว่าตอนนั้นหน้าของชิมิงอุยก็แดงขึ้นมาเลย แดงกำๆเหมือนสาวๆเลยอะ
ผู้กองลู่ ผู้กองลู่
ต้องไปแล้วแค่นี้ก่อนนะ
ตอนกลางวันมีงานด้วยเหรอ งั้นก่อนทำงานก็กินอะไรด้วยนะ
อืม
รีบไปเถอะ
ได้ส่งผลตรวจครรภ์มาให้ด้วยนะ
อืม
มีคนเจอลูกตุ้มเหล็กที่จุดรับซื้อของเก่าครับ
ไป